เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นยังบ่ยอมอยู่ ยังหิวหน่อไม้จะเอามาให้อยู่พี่น้องเอ้ยหลังจาก โอ้ย เสียวหายจนได้เนาะหน่อไม้เนาะ หาเฮาเสียจังได๋ว่าบัดนี้ เอ่อจักถงก็
สี่ทง
สี่ถง
โดย
เอ่อ เดี๋ยวเฮาสิซื้อน้ำเจ้านะเฮาสิซื้อน้ำเจ้าแล้วเฮาสิไปให้ อ่าน้องป้าต้มให้เด้อ
เฮาเฮาต้มให้ก็ได้
ใจต้มให้บ่
โดย
เออ แต่เจ้ายากลูกหลายคนนะ
บ่เป็นหยัง
ได้อยู่บ่ซีนหมูแล้วก็ผักกะหล่ำเด้อ
โดย
เออไปสักขึ้นเทิงกันไปบ่พี่น้องเอ้ย
บ่
เออเอาสบายดี เอฟ ซี แน่
สวัสดี
โอ้เก่งหน่อยๆเพิ่นก็บ่ย้านลมปองเนาะ
แกอายุจันปนา
<laughs> บ่เอาหลายก็อย่าเด้อเอาส่ำหนึ่งก็พอ
เอาละเอากินเมื่อครับ
อืม
เฮาตลอดกินทำไม
<laughs> ตลอดแล้วกินแต่หน่อไม้บ่มีของเจ้ามื้อน่ะ <laughs> มื้อนี้กินของไอ้น้องป้าก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนตวดๆอยู่ อ่า
นี่ไว้บนนี้ขออนุญาตเนี่ยไว้บนนี้
เดี๋ยวได้อยู่เดี๋ยวเฮาสิหิ้วเมื่อรถไปแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นยังบ่ยอมอยู่ ยังหิวหน่อไม้จะเอามาให้อยู่พี่น้องเอ้ยหลังจาก โอ้ย เสียวหายจนได้เนาะหน่อไม้เนาะ หาเฮาเสียจังได๋ว่าบัดนี้ เอ่อจักถงก็
สี่ทง
สี่ถง
โดย
เอ่อ เดี๋ยวเฮาสิซื้อน้ำเจ้านะเฮาสิซื้อน้ำเจ้าแล้วเฮาสิไปให้ อ่าน้องป้าต้มให้เด้อ
เฮาเฮาต้มให้ก็ได้
ใจต้มให้บ่
โดย
เออ แต่เจ้ายากลูกหลายคนนะ
บ่เป็นหยัง
ได้อยู่บ่
ได้
เพราะว่าบุญก็ซื้อแล้วยังบ่ได้เมื่อนะมีแต่ต้มไว้ก็ได้เนาะ
โดย
หาต้มไว้แล้วก็บัดบุญมาล่ะบุญสิมาแวะเอา
โดย
เนาะ เออ
มือเฮาขออนุญาตเด้อ
เด้อ
มื้ออื่นเจ้ามาเอา
มื้ออื่นมาเอาเนาะ
โดย
โอเคเจ้ามีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่มีโทรศัพท์เลย
โอ้เดี๋ยวน้องบานเลยพี่น้องเอ้ย ทงเท่าใดก็ทงสิบพันบ่
บ่เฮา
เฮาซื้อนำเจ้า
เฮาอยากต้มให้เจ้าแล้วล่ะ
ต้มยังให้ละ
โดย
ให้เงินกับเบา
โดย
<laughs> หาว่าเป็นหยังเนาะ บ่บุญสิยอมรับน้ำจิ้มใจเจ้าไว้เนาะ ขอบใจเจ้าเด้อ
โดย
เออมีน้ำจิ้มใจหลายพี่น้องเอ้ย เอา มีแต่ต้มไว้โลดเดี๋ยวบุญสิ มาเอาเด้อ
โดย
ถ้าว่าบุญบ่มากะ กินโลด เด้อ
โดย
เพราะว่าบุญก็บ่แน่ใจว่าสิได้กลับหรือบ่ได้กลับหั้นนะพี่น้องเอ้ย อืมมันจะต้มไว้โลดเพราะว่าจะปาไว้ก็เสียคือเก่าเนาะ
โดยเฮา
ปาไว้มันมันก็เน่าว่านะพี่น้องเอ้ย
เฮาแกง
อืม
ซุปซี้นหมูกะเฮาต้มให้เจ้าหน่อไม้นี้
อืมกำลังสิดังไฟบ่
โดย
ดังไฟ ต้มซี้นหมูให้ลูกเนาะ
โดย
เอาจ้ะโอเคเนาะ เฮ็ดอยู่ให้กินให้ลูกซะเนาะบุญสิไปเฮือนน้องปลาเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดี
<laughs> โดยโดยโดยเอาไว้แล้วเฮาสิมาเอาเด้อ
โดย
ถ้าว่าบ่มาก็แบ่งกันกินโลดเด้อ
โดย
<laughs> มีมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ เออไปบ๊ายบายขอบใจโดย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  ไปสับพี่น้องเอ้ยเนาะ เราคิดว่าสิซื้อน้ำเหล้าแล้วก็มาให้น้องปลาต้มให้แล้วว่าเราบ่อยากให้เราต้มไว้ให้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมีน้ำจิ้มใจพระบุญก็บ่อยากปฏิเสธน้ำจิ้มใจของเพิ่นอ่า โอเคครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็กราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคน ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญ สาวันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้พี่น้องได้ซี้นหมูเนาะมาให้กับ น้องปลาเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็อยากให้ กินอาหารดีๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเห็นเรากินแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยที่ซื้อไข่มาให้เพราะว่า กินไข่บ่ได้เจ็บท้องเนาะ <laughs> ผัวก็อยู่ว่ามื้อนี้ อ่า โดยโดยโดยอ่า ฮะ
มาแต่ไซเบ็ด
มาได้ใส่เบ็ด
โดย
หมานอยู่บ่
บ่ได้
อ่า <laughs> ใส่เบ็ดหยังเบ็ดเบ็ดปลาบ่
โดย
อ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอเคเอาสบายดีเนาะ
สบายด
สบายดีสบายีดีหำสบายดี สบายดีบักละ <laughs> รอได้เนาะรอคือพอเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ขอบใจไป
อืม
ใจ
โดย อ่า เอาสาธุเดี๋ยวไปเอาชิ้นหมูมาแน่วุ้นบางชิ้นหมูอยู่บ่
โดย
อ่า ซื้อชิ้นหมูมาให้น้องป้ากับผักกะหล่ำเนาะ อันนี้คือ ชิ้นหมูแล้วก็ผักกะหล่ำเด้อ
โดย
เออไปสักขึ้นเทิงก่อนไป
โดย
อ่า กะหล่ำปี
โดย
อืม
รับฟรี
เคยกินอยู่บ่กะหล่ำปี
เฮ้ย ขออนุญาตเด้อ
<laughs> โดยโดย เพิ่นก็บ่ได้ใกล้กันพี่น้องไอ้ผู้เนาะ เฮือนทางน้องแม่คอนเนาะ
โดย
อ่า อึบอึบ อ่า ใช่ <laughs> โอ้ ทั้งเจ้าก็มีหน่อไม้คือกันเนาะ
โดย
นะ
เอาไปหา
โอ้ไปหากับไผ
กับ เอ้ยนั่น
ไปหากับเอื้อยนั่น
โดยแม่เอ้ยคอนนั่นแม่คอนนั่น
ไปค้อนแม่ลูกสามนี่บ่
โดย
เออไปหานำกันบ่
โดย
เออ
แล้วเฮาไปขาย
ขายได้จักทงเจ้า
เลือเฮาขายสีทงบ่หมดซ้ำ <laughs> เขา
ไปขายไปขายพร้อมกันบ่
โดย
ไปขายนำกันนี่
โดยเขาได้ซื้อเฮามา
เออ เออ
หลายคนเขาขายหน่อไม้
อืม หลายคนขายหน่อไม้ก็เลยขายบ่ขาด
โดย
แม่ค้อนก็ขายได้แต่ ใช้เอาพี่นั่งพี่ก่อน
<laughs>
เฮ้ยเนาะได้มานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
บ่บ่ได้
เด้อเอาสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี
สวัสดี
เด้อ ผมมานช่ำ
โดย
อืมไปใส่ไก่อยู่บ่
หมอนี่ห้วยนี่น้ำขึ้น
ใส่ใส่น้ำห้วยนี่น้ำขึ้น
อืมน้ำมันขึ้นเนาะ
โดย
บ่ได้โตเลยบ่
บ่ได้
<laughs> เฮ้ยแม่นบ่ใส่เบ็ดไปเล่นใส่ไปเล่นซิวจัก
บ่ใช่แม่น บ่ได้นำลงแห้งเลย
อืม
ลงไวนำ
น้ำลงไวเนาะ
อืม
แต่บ่ถือซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนพากันนอนนี่บ่
โดย
โดย
อ๋อฝนหัวฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะนอนพากันนอนจังใดได้ <laughs> เฮ้ย คือเจ้านี่สิขึ้นนอนน้ำเพื่อนแม่ย่านี่ได้บ่
บ่ได้
ผิดเนาะผิดฮีตเนาะ
โดย โดย
ถ้าขึ้นไปนอนต้องเสียหมูแม่นบ่
บ่ได้เสียแต่ว่าบ่ได้เอาอยู่ห่างเลย
เออ คือเฮือนเป้เฮือนเพนี่ก็ขึ้นไปนอนบ่ได้เลยบ่
บ่ได้
เออ
เอ้เปียอันน่าเอาไปนะ
มันมันผิดบ่ ผิดฮีตบ่
บ่ได้คิดแต่อยู่ห่างกันแล้วนอนบ่ได้
เออ เออสุว่าเฮือนฮักเฮือนเพได้ไสไปอยู่ไส
อยู่ในนี้แหละอยู่ตามเฮาเข้ามา
อยู่นี่ก็
เออ แล้วขึ้นไปนอนบ่ได้เนาะ
บ่ได้
โดย
ออกต่างแล้วบ่ได้เนาะ
โดย
เออคือเฮาสิแต่งงานนี่เฮาเอาลูกเอาเมียนี่ออกมาเนี่ยเนาะ
โดย
เออ บ่ได้พี่น้องต้องออกต่างออกต่างแล้วขึ้นบ่ได้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ย มื้อนี้มาบุญซื้ออันนี้มาให้เด้อ
โดย
ซี้นหมูเนาะ ซี้นหมูกับหมากเล่นเนี่ย มะเขือเทศ ให้เจ้า คั่วเนาะ
โดย
คั่วคั่วกินกับผักกะหล่ำปีนี่แหละคั่วใส่กันเลยเด้อ
โดย
อ่า
เอาไปนะ
ให้เป็นตอนเป็นตอน ซื้อไข่ก็กินบ่ได้เนาะ
โดย
บ่ได้
พิษไข่แพ้ไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า อ่าทางฝั่งไทยแต่ว่าแพ้เนาะ
โดย
ให้กินบ่ได้มันแพ้ กินแล้วเจ็บท้องโลดแม่นบ่
โดย
ทั้งลูกทั้งแม่เลย
โดย คืนนี้ฝนตกแฮงเฮานอนบ่ได้
อืม
เฮาอยู่นี่อุ้มลูกเฮาก็เปียกหมด
อืม คือว่าบาบรีเพิ่นกำลังสั่งไม้มาอยู่เด้เนาะ
โดย
อ่ามันกำลังสั่งไม้สิมาแอมพาให้เจ้านี่เนาะ
เนี่ย
อ่า
นึ่งข้าวก็บ่ได้เด้อ
อืม
ฝนตก
มันหัววันนึ่งข้าว
อืม จะเฮือนตัวนี้นี่ไผเฮ็ดให้จ้ะ
เฮาบ่ฮู้เฮาแบบเฮายังบ่ได้ขึ้นเฮือนผัวเฮา อะเต้างานนะ
แบบทั้ง ไผเฮ็ดให้เฮือนหลังนี่
เงินแม่แล้ว
เฮือนเก่าของแม่บ่
โดย
อ่าพอดีแม่เพิ่นก็ปลูกเฮือนใหม่
โดย
อ่า
แล้วเราก็อยู่ห่างแล้วก็อยู่เฮือนนี่
อ่าเจ้ามีพี่น้องจักคนก็
ชอ
สองคน
มีเอื้อย
อ้ายน้องบ่เอื้อยแล้วก็เจ้า สองคนบ่
เอื้อยนั่นเอื้อยส
เอื้อยสี่เอื้อย
ิ
อืมเอื้อย
ผู้ชายสอง
อ๋อ ทั้งหมดจักคนก็ลูกจ้ะ
เชนาเกดงให้ช่าง
หกคน
หกคน <laughs> เมื่อกี้มาซอง <laughs> บ่เข้าใจกันพี่น้อง <laughs> เออ คือว่าไปรอบหน้าขออนุญาตถาม คือว่าบุญให้เงินไปเติมเลือดหรือว่าผิดกันบ่
บ่
<laughs> ให้กันบ่
เอาเต้าอันจอยกะบางทีเนาะ
ให้กันบ่
บ่ให้
<laughs> ว่าสิผิดกันเด้อบ่ผิดกันก็อย่าเนาะฮักแพงกัน
โดย
เออเฮือนก็ถึงว่าบ่รีบเพิ่นก็สิซ่อมแปลงให้เด้เนาะ
ขอบใจเด้อที่อ้ายบอก
โดยบ่บ่ผิดบ่เถียงกันเนาะผู้เป็นผัวก็บ่สิให้เมียเนาะ
โดย
<laughs> บ่ให้เมียเด้อ อ่า สิให้เมียยามใดนี่คิดเห็นหน้าลูกโลด
โดย
อ่า
เอาเอาเอาที่ไหน
อืม
ช่างอันปลายอ่ะ
ลูกกับผู้งามส่ำลูกก็เนาะ
อันนั้น
อ่าไปลอยอยู่จักปีแล้วเจ้า
ห้าไป
ห้าแล้ว
โดยโดย
อ่า เออ เจ้างามคือไผ
คือพ่อไป
<laughs> บ่งามคือแม่ว่าซั่น
บ่ไป
<laughs> พ่อกับแม่เจ้าแพงไผ
ไม่ไม่เยอะนะ
ไม่กึกปะมันเยอะเนี่ย แพงพอ
แพงพอ
อ้าวคือบ่แพงแม่ แม่บ่แพงบ่แม่ แพงคือกันแหละ เออ <laughs> เลยเลยเป็นยังไงเนาะไปหาหน่อไม้นำกันเนาะ
โดย
กับน้องพรเพิ่นไปขายไปขายนำกัน
โดย
อืม เมื่อกี้บุญจะว่าสิเอาหน่อไม้น้ำเจ้ามา ให้ต้มแล้วว่าเราสิต้มให้อยู่แล้วว่ะ
โดย
ก็เลยให้เราต้มให้เจ้าก็มีเนาะหน่อไม้เนาะ
โดยมีแล้ว
อ่า เลยเลย เอาซะเนาะ พอบนทงเพิ่นก็เน้นแหละถ้าว่าเจ้ายังบ่ไปเติมเลือดนะเพิ่นสิ ไปเติมให้อีกเนาะแต่ว่ามาเบิ่งสุขภาพร่างกายเจ้าก็โอเคแล้วเนาะ
โดย โดย
เติมแล้ว
เริ่มดีแล้วเนาะ บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังติ
บ่
ธรรมดาเนาะ
โดยปกติแล้วนี่ใครแน่
อืม ไปหาหน่อไม้ข้าวหน่อไม้ก็บ่ได้เมื่อยแล้วบ่
โดย
อืม ดีแล้วดีแล้ว เป็นยังไง <laughs> นี่แหละสิ่งสำคัญคือบำรุงนี่เด้อ
โดย
เบิดแล้วก็ซื้อมาใหม่เนาะ
โน
โดย
กินกินอาหารแน่ อ่ากินอาหารแน่มันจะมีแห้ง
เต้nhưng mà toàn ôn thực ta อ้าว
อืม ได้ตุ๊กตาบ่ <laughs> เออ สิไปกินเอาหาปลามาให้เมียก็บ่ได้ซ้ำเนาะ
โดย
ขึ้นขึ้นไปใส่เบ็ดก็พอได้อยู่บ่ซะ
ได้กันมันลงฮอดห้วยพุ่น
อืม ฮอดหัวได้เนาะ กับไอ้เจ้ากับน้องคอนนี่เป็นพี่น้องกันบ่
บ่คนในบ้าน
คนในบ้านซื่อเนาะ
โดย
บ่แม่นพี่น้องกันเนาะ
โดยแต่เฮาเอาผัวเฮ็ดเอื้อยเฮ็ดน้อง
อืม มีหยังก็แบ่งปันกันอยู่บ่
โดยเฮาแบ่งกัน เมื่อวานนี้ก็เฮากินหน่อไม้ลาวนั่นให้
อืม อืม
เฮาบ่ได้ไปหา
เออเราก็แบ่งมันเอามามาให้เนาะ
โดย
อืม ขัวกินเลยนี่ให้ลูกกินเลยนี่
โดย
ใช้ได้ผู้น้อยน่ะไปอยู่นำแม่บ่
นั่นเด็กน้อยนั่นเอา
อืม
เอาอ๋อ
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่พายุเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
ป้ายันมารุ่นเถอะ
อ่าฝนบ่ตกแล้วใครแน่บัดนี้เนาะ
โดย
อ่า
ป้าจะได้โทรศัพท์
ว่านั่นก็ทางทีมงานมาถ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
เทพ
มาเห็นเพื่อนก็จนตกใจ
เยอะ
อ่าเพิ่นว่าแนวใด
จมไปเถอะ ไทยละไทย เยอะ
ฮะ
แล้วทีบ
อยากได้รถถีบ
อยากได้รถถีบถีบเป็นแล้วบ่ ขี่เป็นบ่
เห็นหมู่ขี่
เห็นหมู่ขี่อยากได้รถถีบบ่ ขี่
โดยไป
อยากได้สีหยัง
สีทั่วเมียบากุดันไป บ่
แล้วบ่ถือเลขสิซื้อมาให้เด้อ <laughs> เอ้ยมันได้ถือเลข
เยอะ
มีหยังก็
สีเหลืองเลย
อยากได้สีเหลือง
สีเหลือง
โดย
<laughs> อ่าแล้วซื้อหยังก็ลูกจ้ะ
ไว
น้องไว้
ทาไว
เฒ่าไว้เนาะ
โดย
อืม
เลือกมันจดตึงกวงก็ได้
อืม
เอ้ย
อืม
จืดลาย
อ่า <laughs>
อะไร
โอเคสนะมาบุญเมื่อก่อนได้อเสยเด้อ
โดย
ไปทางอื่นก่อนเนาะ
ก็
อืม
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อ
อ่านกัน
โดย
ขอบใจเด้อ
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
โดย
ขอให้เราให้รวย เฮาบ่ฮู้นั่นชาวนาหายเฮาตลอดนะ
อ่า
มื้อใดก็บ่ฮู้ตลอดแต่อวยพรนั่นว่า อู้ยเจ้านี่ว่าบ่จื้อบ่จำซ้ำ
อืม นี่จะบอกว่าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแหละเนาะ
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้หวังหยังหลายดอกเนาะหวังให้ซุมเจ้า อ่ามีอยู่มีกินเนาะรู้จักทำมาหากินเลี้ยงซอยกันเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกซอยกันทำมาหากันผู้เป็นผัวก็ ฮักเมียแพงเมียเนาะ
โดยโดย
อ่าบ่ฮ้ายบ่ตีเมียเดะ
โดย
เป็นลูกผู้ชายบ่ต้องบ่ตีเมียเดะเนาะเป็นลูกผู้ชายบ่ต้องตีผู้หญิง
โดย
<laughs> เคยตีบ่เมียนี่ ตีนะ
บ่เคย
<laughs> ฮะ
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
เออดีแล้วไปไปตีเนาะ
โดย
อ่าผู้หญิงคือเพศแม่ของเฮาเนาะก็คือแม่ของเฮาแหละเนาะ
โดย
บ่ตีได้เนาะ
โดย
<laughs> ตีเมียก็ซ้ำตีแม่ตัวเองได้
โดย
ขอบใจเด้อที่อ้ายบอก
โดยโดยโดยเอาเมื่อก่อนเด้อสบายดีเนาะสบายดีเบิดสุทุกคนเนาะสบายดี
สาธุ อ่า สบายดี สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
อืม <laughs> มาขอไม้แน่หาเฮ็ดกินแรงเนาะเด้อนี่เด้อ
โดย
อืม
เจ้าเมื่อหน่อไม้ต้ม
ฮะ
หน่อไม้เฮาต้ม
น้ำมันต้มแล้วแล้วบ่เออต้มแล้วแล้วเอา <laughs> เออแล้วว่ายังบ่ต้มนี่ว้าวพี่น้องเอ้ยมันสิเน่า
ต้มแล้ว
อ่าต้มแล้วแล้ว มา
อายเบื่อแล้วตาอาจารย์
อืม
เบ้า มาอีกตลอดมา
โอ้เก่งหน่อยๆเพิ่นก็บ่ย้านลมปองเนาะ
อ่า ดู
อืมบ่เอาหลายก็อย่าเด้อ
เฮาหาอีกเฮาต้มอีก
อืม
เอาต้มก่อน
มันพากันเอาหน่อไม้ให้พี่น้องสองผัวเมีย
เดี๋ยวไอ้เนาะจังตรงไหน
<laughs> บ่เอาหลายก็อย่าเด้อเอาส่ำหนึ่งก็พอ
เอาละเอากินแล้วครับ
อืม
เฮาตลอดกินทำไม
<laughs> ตลอดแล้วกินแต่หน่อไม้บ่มีแฮง
เฮา เฮา เฮาอยากให้เจ้านั่น
อืม ให้เบิดหั่นบ่
ดู
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปกินเนี่ยเออเออเออ เออ
ฮอน
เออขอบใจขอบใจ
เฮาก็กับใจเจ้าคือกัน
เมื่อ ป๊อบหลายแท้นี่สิกินเบิดบ่เนี่ย
บ่เจ้ากินโลดเอาได้แล้ว
โอเคแต่ขอบใจขอบใจ เออเมื่อก็ได้หามเด้อ
โดย
รถถีบนะว่าบุญถือเลขสิซื้อมาให้เด้อ อ่าอยู่ดีไม่แห้ง
โดยเจ้าก็คือกันนะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เด้อเด้อเด้อ เด้ อเด้อเด้อ
ทางครอบครัวเจ้า
เด้อเด้อเด้อ ไปซะพี่น้องเนาะขออนุญาต เดินทางก่อนบัดนี้ไปทางอื่นก่อนเนาะ ไปโอ้ลมเรื่องดินก่อนมันคนมาแล้วบ่ทันบาเพิ่นก็เนาะซื้อ ตุ๊กตา อ่า มวยถือขี้ดินเด้อตุ๊กตาเด้ออุ้มไว้เด้อ อ่าผู้พากันเล่นตุ๊กตาอยู่พี่น้องสองสามพี่น้องเพิ่นเนาะ อ่าเอาได้น้ำจิตน้ำใจจาก อ่าน้องป้าเนาะประตูหน่อไม้ให้พี่น้องเอ้ย ส่วนท่านนี่กำลังซับหน่อไม้เฮ็ดกินเฮ็ดหมูกินอยู่เนาะ อ้าโธ่ กำลังพี่น้องเอ้ย อ่า อ๋อสบายดีอีกรอบ
สวัสด
โอี้กำลัง ซับหมูอยู่เนาะ
โดย
สิเฮ็ดแบบใดกินเนี่ย
สิ
เฮาจะต้ม
ต้มอืมต้มขั่วเนาะ อ่าได้น้ำไม้มาแล้วเมื่อกี้นี่ มื้ออื่นของเจ้ามื้ออื่นน่ะ <laughs> มื้อนี้กินของไอ้น้องป้าก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนตรวจๆอยู่ อ่า
นี่ไว้บนนี้ขออนุญาตนี่ไว้บนนี้
เดี๋ยวได้อยู่เดี๋ยวเฮาสิหิ้วเมื่อรถไปแล้ว อันนี้บ่ของเจ้าสิต้มให้เฮาน่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาไว้ขนาดเนาะ อ่า
หม้อนี่หม้อใหญ่นี่เฮายืมหม้อ ยืมหม้อเฮือนนี้
อืมที่อยู่หม้อเฮือนนี่
โดย
เออ <laughs> เขาได้อยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า <laughs> ติดไมค์เป็นเสียงค่อยเนาะเป็นคนเว้าเสียงเบาเนาะ
โดย โดย
เออ เป็นยังไง
อ่า นี่ก็เฮาปิ้ง
อืม
นี่ก็เฮาปิ้งให้ลูกกิน
อืม
เฮาก็กินนี่
อืม
นี่เฮาให้ลูกเฮากิน
อืม
ใส่เกลือใส่แป้งนัวก็เฮาปิ้งเอา
โดย อืม
ขออนุญาตเด้อ
โดยโดยโดย เออโดนๆได้กินเทื่อบ่ซี้นนี่
ด้นกิน
มันแพงเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ โดย
โลละแสนกีบ
โดย
โลหนึ่งแสนกีบ อ่า
น่ะ เอาเรียบเรียบจะใส่
ไปหน่อไม้ไปหาขายหน่อไม้เมื่อกี้เออไปหาหน่อไม้เมื่อกี้กับไปนำน้องปลาเนาะ
โดย
ไปนำกัน
ไปนำกันกับน้องป้าก็เฮา
อ่า
ได้ห้าธงก็เฮาไปขายก็เขาบ่ได้ซื้อหมด
อ่า <laughs> โดย
ก็เฮาเมื่อฮอดเฮือนก็ ต้มให้เจ้า
โดยโดย อืม
ขออนุญาตเด้อคันบาวบลีมานี่ก็เฮาแบ่งให้
ปาเบลี่
โดยแบ่งให้
โดยแบ่ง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 กัน
แบ่งให้บาวมลีธงหนึ่งให้เจ้าธงหนึ่งเด้อ
โดยได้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  ขอบใจหลายเนาะ
เออบอกกันนะ
อ่า เพื่อนเจ้ามีหมุดแดงหลายแท้นี่
โดย
นี่หมุด
มันมีหลายกกใหม่กกหยังเนี่ย
นี่นี่มันลงมาแต่ก็มันกระถินนี่เด้อ
โดย
บัดแล้วให้ผัวเจ้าตัดออกเด้อ
โดย
เพราะว่าหมุดแดงมันลงมาเนี่ยมันครบลูกเจ้า
มะกะทินนี่มะกะทินเขา
ฮะ
มะกะทินเขาเด้
เออหูบอตัดมองนี่นะ
โดยบ่เป็นหยังเฮาขอตัดกะเฮาเขาให้ตัดอันอ้อเฮาก่อนอันอ้อ
อืม
แม่กูไปไหนล่ะ
ทั้งหมดแดงทั้งหมดแล้วใบใบไม้ที่มันตกใส่สังใส่สีเจ้าเนี่ยตัดออกโลดเด้อ
มึงเถอะนะเบิ่นเถอะ โดย
มันมีหมุดมีงูลงมาได้
โดย
เออมันครบลูกเต้าเจ้า
โอ้แต่เก่านี่เฮา เอาบ่ห่มเอาหยังกะโอ้งูมัน มันแนมตาเฮาเลยเฮาจน จนแล่นออก ข้างนอกนี่
งูเห่านะ
โดย เฮือนเฮานี่
อ๋อ
แต่เก่านี่ก็
อืม ตะย่านได้เนาะต้องตัดออกของไม้เด้อ
โอ้ยเฮา
มันขึ้นน้ำฟืนเจ้านี่แหละนี่นี่นี่ มันขึ้นน้ำฟืนมันเวลายามฝนมาเนาะงูมันสิมักอยู่น้ำมันนี่ได้พี่น้องไง
โดย
นี่เนาะ
โดย
มันจะขึ้นมาน้ำฟืนน้ำหยังนี่แม่นแล้ว ตะย่านแท้โอ้ยครบลูกครบเต้านี่พี่น้องเลย มดแดงขึ้นเพื่อนเล่าเต็มเลย นั่งกับมันชุกมันครบ อืม โอเคซะเด้อ
โดย
ปูนเมื่อก่อนเด้อ
โดย
ไปทางอื่นก่อนเนาะ
เอ้ย
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
ใจ
โดยโดยโดย
โดย
<laughs> หาขอไม่เนี่ยเออ เป็นคนเสียงเบาไปหน่อยเนาะ เป็นคนเบาเสียงบ่ดัง เมื่อก่อนเนาะสบายดีเด็กๆเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องเลยพบกัน อี พี หน้าเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพื่อสุขุสุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเลยเนาะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ให้กันเข้ามาเนาะ โดยไปสายพี่น้องไปหาทาง ครอบครัว น้องแซ่ก่อนเนาะ น้องแซ่ผู้เป็นแม่น้องซ่าผู้เป็นลูก ลูก <laughs> ปานฝรั่งลูกเล่ากับพี่น้องเลยเนาะ ไปสายพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งก่อนเนาะคลิปนี้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่าน พบกันคลิปหน้า สบายดีสบายดี